สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ เมื่อวานฝนฟ้าเป็นยังไงบ้างคะ แถวบ้านนุ้ยนะ ทั้งลมทั้งฝน ลมกระโชกแรงมากค่ะ ตกทั้งคืนเลยนะคะ มีทั้งหนักและเบาค่ะ ฝนฟ้าในวันนี้นะคะ ฝนเพิ่มขึ้นทุกภาค ลมมรสุมและร่องมรสุมเนี่ยเริ่มพัดเลี้ยงเข้าหาพายุในทะเลจีนใต้ค่ะ จึงทำให้เกิดฝนตกต่อเนื่องนะคะ และตกหนักตามแนวร่องมรสุมและด้านรับลมมรสุมในภาคต่างๆค่ะ ฝนหนักก็อยู่แนวภาคกลางตอนล่าง ภาคตอนออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก และตอนนี้นะคะสำนักพยากรณ์อากาศต่างประเทศค่ะ ให้ตรงกันว่าพายุในทะเลจีนใต้เนี่ยจะทวีกำลังแรงขึ้นค่ะ คลิปนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คอากาศประจำวันกันค่ะ พร้อมกับจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักจังหวัดสีเหลืองนะคะ ก่อนอื่นนุ้ยขอกำลังใจจากทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ และขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนค่ะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย เริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในระยะนี้นะคะ อันหนึ่งในช่วงวันที่ 6 ถึง 11 ตุลาหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นค่ะ และเคลื่อนตัวเข้าใกล้เกาะไหหลำประเทศจีน ขอให้ประชาชนติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดค่ะ หรือจะมาอัปเดตให้ทุกคนนะคะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศแต่ละภาคกันค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพ นนทบุรี สมุทรปราการ และปทุมธานีค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานีค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย